ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน งานต้องลุย มีปัญหาให้ต้องแก้ไขฝ่าฟัน ดีที่มีแรงกายแรงใจ พร้อมที่จะสู้ยิบตา การงานจึงสำเร็จดังหวัง มีเกณฑ์เติบโตก้าวหน้าจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง เงินมั่นคง ไร้โชคลาภ แต่รวยเพราะขยันขันแข็ง มีศักยภาพสูง สุขภาพดี แต่ระวังโรคเครียด คนโสดสนิท เหมือนจะเจอคนที่ตามหามานาน แต่ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไง เราเองก็ไม่รีบ ค่อยๆทำความรู้จัก รอดูว่าจะพัฒนาได้ไหม คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ พยายามปรับจูนเข้าหากัน ในที่สุดจะหาตรงกลางเจอ ทำให้รักมั่นคงขึ้น รอเวลาเป่าประกาศสถานะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักนิ่งๆ มุ่งมั่นทำมาหากิน แต่ไม่มีปัญหา ถึงมีก็แก้ได้ เพราะยังรักกันเหนียวแน่น รอมีเวลาก็จะกลับมาหวานกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนตุลาคม ปี 2568 กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ท่านที่ไม่ทราบลัคนาเพราะไม่ทราบเวลาเกิดคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะราศีเนี่ยเอาแค่วันเดือนเกิดนะคะ ก็สามารถที่จะทราบราศีแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณทราบลัคนา อันนี้ก็สามารถดูได้ทั้งดวงประจำราศีแล้วก็ดวงประจำลัคนาทั้ง2คลิปเลย ดูประกอบกันก็จะได้รับรายละเอียดเยอะขึ้นค่ะ ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ดูจากราศีเป็นหลักก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับคนที่ดูจากลัคนาด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดนะคะอยู่ใน LINE ค่ะ สามารถทัก LINE มาอ่านรายละเอียดกันได้ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ใต้คลิปค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน ได้ไพ่ Chariot Chariot คืออัศวินนักรบ Chariot คือการเดินเข้าสู่สนามรบ เดินเข้าสู่สงคราม ดังนั้นหน้าที่การงานไม่ง่ายค่ะ มีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขฝ่าฟัน แต่ Chariot เนี่ยเป็นนักสู้ แล้วก็ไม่ได้ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ก็เปรียบเสมือนชาวสิงห์นั่นแหละค่ะ พอมีปัญหาก็พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้ยิบตาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆ แล้ว Chariot เนี่ยคือผู้ชนะ ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะแก้ไขปัญหาได้หมด ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อย เพราะมันจะมีปัญหาเข้ามาทุกเมื่อเชื่อวันเลย วันนี้มีปัญหานี้วันรุ่งขึ้นก็จะมีปัญหาอื่นไปอีกนะคะ ทีนี้เมื่อ ไปดูในอีกเซตหนึ่งนะคะซึ่งเป็นไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยนะคะเป็นไพ่ราชาดาบดังนั้นไม่ค่อยกังวลคุณเท่าไหร่ชาวสิงห์เดือนนี้จะเป็นชาวสิงห์ที่เป็นสิงห์ที่แท้จริงเลยเพราะว่าได้ไพ่ใหญ่ได้ไพ่ Chariot และยังได้ไพ่ราชาอีกก็คือว่าคุณพร้อมและพร้อม Chariot ก็คืออัศวินนะคะอัศวินนักรบเนี่ยพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นราชาก็แปลว่าการที่คุณจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาตอนนี้แล้วคุณพร้อมลุยพร้อมสู้ตรงเนี้ยก็เพื่อที่ว่าคุณจะได้เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เติบโตก้าวหน้าในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ทีนี้การเติบโตก้าวหน้านี้น่าจะได้มาจากความสามารถของคุณล้วนๆเพราะดูจากผู้คนรอบข้างเนี่ยดูว่าไม่ได้มีใครช่วยเหลืออะไรคุณได้มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ดูว่าจะมีปัญหาอะไรกับใครนะคะในตำแหน่งของเจ้านายนะหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าเนี่ยได้ไพ่ของคนที่เอื้อเอ็นดูคุณดีมากดังนั้นเนี่ยเจ้านายเนี่ยก็เมตตาคุณนะคะไม่ได้มีการกลั่นแกล้งไม่ได้การกดดันอะไรถึงแม้การงานคุณจะมีปัญหาเยอะเขาก็ไม่ได้มากดดันแต่เขาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะสนับสนุนผลักดันให้คุณเติบโตก้าวหน้าอะไรได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยู่ในองค์กรเนี่ยถ้ามันมีตำแหน่งที่มันจะสามารถทำให้คุณเติบโตได้เนี่ยเปิดอยู่เนี่ยเจ้านายของคุณเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลือผลักดันให้คุณไปอยู่ในตำแหน่งนั้นได้คุณไปได้ด้วยความสามารถของคุณเองแต่ตราบใดก็ตามที่คุณยังทำงานในตำแหน่งนี้ยังเป็นลูกน้องของเจ้านายคุณคนนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเมตตาเอ็นดูคุณ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่ได้มีองค์กรอยู่นะคะคุณก็ใหญ่สุดแล้วแต่ว่าเจ้านายในที่นี้ก็หมายถึงลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็เมตตาเอ็นดูคุณดีแต่อุปสรรคปัญหาทางด้านการงานทางด้านเนื้องานเนี่ยมีปัญหาอะไรคุณก็ต้องแก้ไขไปเองนะคนที่เขาว่าจ้างคุณหรือว่า ลูกค้าของคุณเนี่ยเขาไม่ได้มาอยู่ในจุดที่เขาจะต้องมารับฟังปัญหาของคุณนะคุณจะทำแก้ไขปัญหาอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เลยไปแก้ไขมาให้เสร็จสิ้นเขาก็พร้อมที่จะรอให้คุณแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะได้ provide สินค้าและบริการให้กับเขาได้อย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นไพ่ของการปรับจูนนะคะดังนั้นก็แบ่งไปได้2กรณี1ก็คือเพื่อนร่วมงานมีการเปลี่ยนแปลงก็คืออาจจะมีคนย้ายออกไปแล้วก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะปรับจูนนะก็ดูว่าจะปรับจูนกันได้ดีแต่ในเบื้องต้นน่ะพอมันใช้คำว่าปรับจูนแปลว่าเจอปุ๊บมันไม่ได้ว่าโอ้โหจะทำงานเข้าขากันปั๊บนะมันต้องมีเวลาในการเรียนรู้กันแล้วค่อยๆปรับจูนกันค่ะหรืออาจจะไม่ได้มีใครที่จะลาออกไปเลยนะคะแต่ว่าเพื่อนร่วมงานเดิมๆที่มันเคยมีปัญหากันเนี่ยก็มีโอกาสปรับจูนกันได้ดีขึ้น ในตำแหน่งของลูกน้องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้มันไม่ได้เป็นไพ่ของคนที่คุณจะมีลูกน้องที่เป็นมือซ้ายมือขวาช่วยคุณทำงานได้แบบขยันขันแข็งอะแต่เป็นไพ่ของการที่ปัญหาคลี่คลายก็แปลว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเคยมีปัญหาในเรื่องของลูกน้องอย่างที่ลูกน้องขาดแคลนเดือนนี้ก็คลี่คลายก็คือมีคนเข้ามา fill up นะคะในตำแหน่งของลูกน้องก็ทำให้มีลูกน้องเต็มไม้เต็มมืออันนี้ดีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าลูกน้องจะเก่งขนาดที่ว่าจะเป็นหัวหอกให้กับคุณได้นะลูกน้องก็ยังต้องทำตามคำสั่งของคุณยังไม่ได้มีไอเดียใหม่ๆยังไม่ได้มี creativity อะไรใหม่ๆก็พร้อมที่จะตามคุณมากกว่าค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเคยมีปัญหากับลูกน้องคนไหนก็ตาม ลูกน้องคนไหนที่เคยไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยก็ปัญหานั้นจะลดลงนะคะ ก็ดูว่าจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น จะปรับจูนกับลูกน้องได้ดีขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ดวงการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของรายรับ ได้ไพ่ที่ดี 8 เหรียญเนี่ยคือมีความขยันขันแข็ง 8 เหรียญนี่มีรายได้หลายทางด้วย ดังนั้นนอกจากงานหลักแล้วเนี่ยคุณน่าจะมีงานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม ใครก็ตามที่มีงานเสริมอยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้งานเสริมก็โดดเด่นสร้างเงินสร้างรายได้ได้ดีมาก ใครก็ตามที่ยังไม่ได้มีงานเสริมนะคะ สามารถมองหาได้เลย ถ้าคุณมองหาคุณจะได้คุณจะมีนะคะ หรือบางทีคือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการที่เรามีงานอดิเรกนะคะ แล้วงานอดิเรกนั้นเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้ บางทีก็ไม่ต้องไปมองหาอะไรไกลๆนะคะ เอาสิ่งที่เราทำอยู่ในช่วงวันหยุดนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะชอบวาดรูปอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ หรือชอบทำอาหารก็ได้อะแต่ว่าทำกินเองกับครอบครัวเฉยๆอย่างเงี้ย วาดรูปก็วาดแล้วก็เก็บไว้ดูเล่นอย่างเงี้ย ไม่แน่บางทีคุณอาจจะเอาลองไปโพสต์นะคะ ลงสื่อโซเชียลนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนสนใจ หรือว่าทำอาหารแล้วก็ทำอาหารเป็นพวกสร้างคอนเทนต์อย่างเงี้ย อาจจะมีคนสนใจนะคะ ก็อาจจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้ค่ะ ส่วนในตำแหน่งของรายจ่ายได้ไพ่ที่ดีได้ไพ่1เหรียญนะคะ ก็แปลว่ารายจ่ายที่มันเป็นรายจ่ายยุบยิบยุบยิบนะคะ ที่มันน่าปวดหัวไม่มี รายจ่ายจุกจิกไม่มี ก็มีแต่รายจ่ายประจำวันตามปกติไป ดังนั้นรายรับเข้ามาเยอะ รายจ่ายไม่ค่อยมี ก็ทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะอู้ฟู่ทีเดียว ก็ถือว่ามีอันจะกินนะคะ ถือว่าร่ำรวยทีเดียว ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยพอได้ไพ่ใบนี้ปั๊บเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการลงทุนลงแรงนะไม่ได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยโชคลาภไม่มีหรอกนะคะที่ได้มาฟลุกๆนะก็คุณได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองล้วนๆรวยเพราะขยันขันแข็งรวยเพราะเก่งรวยเพราะมีฝีมือ ไพ่จบไพ่สรุปเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะคะก็คือไพ่ราชาถือดาบราชาดาบเนี่ยคือคนที่ขึ้นบัลลังก์ด้วยการฝ่าฟันบุกบั่นฟันฝ่านะคะจะไม่เหมือนพวกราชาถ้วยที่แบบว่าโอ้ได้มาโดยที่การมีคนมาหยิบยื่นให้นะคะดังนั้นการที่คุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองในช่วงนี้เนี่ยเป็นฝีมือของคุณล้วนๆนะคุณก้าวขึ้นไปใน ด้วยศักยภาพของคุณล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งกาจทีเดียวทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยภาพรวมของไพ่ใบนี้จริงๆก็เป็นคนที่แข็งแรงนะคะสุขภาพดีแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบแล้วก็ราชาเนี่ยจะเป็นไพ่ของคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบสูงมี challenge นะคะมีความท้าทายสูงในชีวิตการงานเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีความตึงเครียดอยู่เหมือนกันถ้าระมัดระวังในเรื่องของความเครียดได้นะคะก็คือรู้จักแบ่งเวลาทำงานก็มันอาจจะเครียดหน่อยเพราะงานมันปัญหาเยอะนะคะแต่พอถึงเวลาพักผ่อนเนี่ยเราก็พักผ่อนให้เต็มที่ไม่เอาเรื่องความเครียดในที่ทำงานเนี่ยมาปะปนกับช่วงเวลาพักผ่อนเชื่อว่าโรคเครียดก็ไม่เกิดค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของคนโสดสนิท ได้ไพ่ The Star นี่คือไพ่ของคนโสดนะ แต่พอมาดูไพ่จบไพ่สรุปเนี่ย พอได้ไพ่ Judgment เนี่ย ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของเนื้อคู่นะคะ แล้วเมื่อมาคู่กันอ่านคู่กันเนี่ย ไพ่ The Star เนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนโสดก็จริง แต่ว่ามันรอคอยอย่างมีความหวัง แล้วก็มาพอมาเจอไพ่เนื้อคู่แปลว่าเดือนนี้คุณอาจจะเจอใครบางคนที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน แล้วมีความหวังว่าวันหนึ่งจะได้เจอก็คือเจอคนถูกใจนั่นเองนะ จึงมีโอกาสทีเดียวที่หัวใจมันจะฟรุ้งฟริ้งขึ้น แต่ด้วยความที่ไพ่แบบนี้นะมันดูเชื่องช้า ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะสานสัมพันธ์รักอะไรกันชัดเจนนัก อาจจะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความรู้จัก พอตัวคุณเองได้ไพ่ใบนี้จริงๆคุณก็ค่อนข้างที่จะสบายอกสบายใจกับการเป็นโสดอยู่เหมือนกัน ก็จึงไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องรีบเร่งพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร ถึงแม้ว่าจะเจอแล้วรู้สึกดี รู้สึกว่าถูกใจถูกชะตา อาจจะเป็นคนนี้ที่เป็นคนที่ใช่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ได้พยายามที่จะกระเฮี้ยนขือรือที่จะไปทำความรู้จักเขา ก็ดูว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาก็น่าจะเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยไพ่ที่มันเชื่องช้าแบบนี้นะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกัน คือรู้สึกถูกชะตา แต่ไม่ถึงขั้นแบบหูรักปักอกรักปักใจ แต่ด้วยโปรไฟล์ด้วยภาพรวมอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าอยากเรียนรู้ศึกษาเรา เผื่อว่าจะพัฒนาได้ในอนาคต แต่ด้วยไพ่แบบนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้นะคะ ต้องดูกันไปยาวๆ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อย่างน้อยมันเจอคนที่ถูกชะตา จากแต่ก่อนหน้านี้ที่มันมีคนเข้ามาแต่คุณอาจจะไม่รู้สึกถูกชะตาถูกใจอะไรใครเลย ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกแล้วนะ แล้วก็การที่มันไม่ใช่ความรักถาโถมนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบเย็นๆใจชิลๆแบบนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป ไม่ได้รีบร้อนเนี่ยก็ถือว่าพัฒนาได้นะ แล้วค่อยไปดูกันในอนาคต ถ้าเริ่มต้นด้วยไพ่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าพัฒนาได้ไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยก็ได้เพื่อนที่ดีเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะค่ะ ได้ไพ่6เหรียญ นี่คือไพ่ของการทำบุญทำทาน แล้วก็เป็นไพ่ของการพยายาม balance พยายามปรับจูน พยายามมาหากันตรงกลางให้ได้นะ พบกันครึ่งทางให้ได้ ดังนั้นเนี่ยกับคนคุยเนี่ยที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ที่มันทำให้พัฒนาไม่ได้สักทีเนี่ย เดือนนี้จะมีความมุ่งมั่นในการที่จะปรับจูนกันมากขึ้น แล้วพอมาอ่านผสมกับไพ่เนื้อคู่ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่2ใบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่ทำบุญร่วมกันมา เคยทำบุญร่วมกันมา แล้วก็เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ทำบุญร่วมกันอีก ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ยิ่งส่งเสริม ยิ่งหนุนนำให้ความรักเนี่ยมันพัฒนาได้เร็วขึ้น แต่ก็ดูว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป เผอิญมันเป็นไพ่ธาตุดินนะ ไพ่ธาตุดินเนี่ยมันจะเชื่องช้าหน่อย แต่ไพ่ธาตุดินเนี่ยมันเป็นความมั่นคง ดังนั้นเดือนนี้กับการที่พยายามปรับจูน กับการที่พยายามจะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ หาตรงกลางกันให้เจอ แล้วก็พยายามที่จะทำบุญร่วมกันเยอะๆเนี่ย มันเป็นการสร้างรากฐานให้ความรักอ่ะมันมั่นคงขึ้น อาจจะยังไม่ได้มีสถานะในเดือนนี้นะคะ อาจจะยังต้องรอไปก่อน แต่ว่าการที่เราทำสิ่งดีๆร่วมกัน แล้วก็พยายามที่จะปรับจูนเข้าหากันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการรอที่มีความหวังทีเดียวค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ก็ได้ไพ่ธาตุดินนะคะ ได้ไพ่ของความมั่นคงอีกแล้ว ดังนั้นความรักมั่นคงดีมาก ได้ไพ่ราชินีเหรียญ แต่ราชินีเหรียญเป็นคนที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ มากกว่าเรื่องของความหวานแหววโรแมนติก ดังนั้นทั้งคุณและคนรักเนี่ยมีโอกาสทีเดียวว่าจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยพอไปดูไพ่การงานการเงินเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ามันมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องลุยให้ต้องฝ่าฟัน แล้วก็คุณก็ไปมุ่งมั่นตรงนั้น หรือบางทีเนี่ยงานเนี่ยมันไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรเยอะหรอกเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของการที่จะมีงานเสริมเยอะๆ งานมันเลยเต็มไม้เต็มมือนะงานอาจจะปัญหาไม่มากแต่งานมันเยอะมากนะคะ เพราะว่าจะต้องทำงานหลักด้วยงานเสริมบางทีมีงานเสริม 2-3 จ็อบอย่างเงี้ยคุณก็พร้อมลุยอ่ะดังนั้นอาจจะไปโฟกัสในเรื่องนั้นมากกว่านะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินหาเงินหารายได้ช่วงเวลานี้เนี่ยจะต้องก่อร่างสร้างตัวกันก่อน คนรักก็อาจจะเช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้มีเวลาหวานแหววอะไรเท่าไหร่แต่ก็ดูว่าเป็นรักแท้เป็นรักที่มั่นคงแล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่เนื้อคู่นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่ยังต้องอยู่กันไปอีกยาวๆดังนั้นตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาเร่งรีบหวานแหวว โรแมนติกอะไรมากมายนักก็ได้รอได้นะคะในเมื่อมันเป็นรักแท้กันแล้วเนี่ยความหวานเนี่ยรอได้ตอนนี้หาเงินก่อนค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook สามารถเข้าไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ